สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดสนามชัยนะคะตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ มาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะงวดประจำวันที่ สิบ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน
หมายเลขที่แอดเขย่าได้ก็คือหมายเลขเจ็ดสองนะคะ
ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัม
ส่วนเลขหางประทัดนะคะก็ เป็นหางประทัดที่ทางวัดได้จุดไว้นะคะคือหมายเลขแปดหกสองนะคะแล้วก็ห้าสี่นะคะ
มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปัน
เราจะเอาธูป มันหมานเด้อธูปตัวนี้ ตอนนี้นะคะแอดก็ได้นำธูปมาจุดนะคะเดี๋ยวก็มารอลุ้นตัวเลขไปพร้อมกันนะคะ ก็สำหรับเลขธูปนะคะแอดจะตั้งเป็นจอเล็กนะคะเพื่อจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชมบรรยากาศภายในวัดด้วยกันค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ ที่วัดสนามชัยนะคะ ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
กรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา
หมายเลขตัวแรกก็ได้มาแล้วนะคะ คือหมายเลขห้านะคะ
ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปั นโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน
หมายเลขตัวที่สองก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลขเจ็ดนะคะ
เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปา รมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน
หมายเลขตัวที่สามก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลขสี่นะคะ
กรุณา มุทิตา
ต่อมานะคะ แอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะ สำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ